โอ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ รู้สึกตื่นเต้นได้ออกรอบกับโปรฝากแนะนำด้วยแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ครับ ผมเวลาออกรอบเนี่ย ยิ่งใกล้ใกล้กรีนเนี่ยใกล้ธงเนี่ย ความตื่นเต้นเนี่ยมาเยอะมากเลยหนึ่งแหละคือ จะใช้เหล็กอะไรตีระยะเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วจะตีขึ้นกรีนไหมจะตกทรายไหมนั่นแหละครับ จะตื่นเต้นมากนะครับ
ความตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
โปรครับเวลาแข่งขันโปรใช้ driver ของอะไรครับโปร
ชีน่าใช้ Srixon CX5 ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้เขามีการออกแบบเทคโนโลยีใหม่ ก็คือ Rebound Frame เป็นจุดเด่นที่ช่วยให้ชีน่าได้ระยะที่ดีขึ้น เพิ่ม ball speed แล้วก็ control ได้ดีมากขึ้นค่ะ
ผมไม้รุ่นนี้ผมไม่เคยใช้เลยครับ นัก golf ส่วนมากเขาบอกว่าไม้ Srixon เนี่ยตียาก
ค่ะก็เคยได้ยินเหมือนกันว่าคนเขาก็บอกว่าแบบเออหัวไม้ Srixon ตียากอะไรเงี้ยต้องเป็นโปรเท่านั้นถึงจะแบบตีได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาลองตัวนี้แล้วด้วยเทคโนโลยีที่เขาปรับใหม่เวลาเราตี miss อย่างเงี้ยตี miss ลูกไปปุ๊บระยะมันไม่ได้เสียหายระยะมันยังมีระยะอยู่อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าหัวไม้อันนี้ค่อนข้าง forgiving มาก แล้วก็ อยากให้ลองเปิดใจกันดูค่ะ เพราะว่าจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรหรอก ใครก็ตีได้ค่ะ ในส่วนของ Fairway Wood อะค่ะก็จะตีลูกค่อนข้างที่จะลอยง่ายนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปักทีอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยี Rebound Frame แล้วก็ Cannon Sole ค่ะ ทั้ง 2 เทคโนโลยีเนี้ยเวลาทำงานร่วมกันนะคะ มันก็จะเหมือนเพิ่ม ball speed เวลาที่หน้าไม้กระทบลูกทำให้ลูกไปได้ไกลขึ้นค่ะ ค่ะก็ในส่วนของไฮบริดตัวนี้นะคะถือว่าเขาออกแบบมาได้ ค่อนข้างลงตัวมากเลยค่ะ เพราะว่าจดไม้ไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันดูเป็นมิตรกับเราทำให้รู้สึกมั่นใจทุกครั้งเวลาที่หยิบมันขึ้นมาใช้ค่ะ แล้วก็ เชื่อนะว่าทุกคนที่ได้มาลองจับดูจะชอบเหมือนกัน เย้ วันนี้เป็นไงบ้างคะ ได้ลองใช้SrixonZX
คือมันน่าประทับใจมากครับ driver Srixon ZX นะครับที่ลองใช้ได้ทั้งระยะไกล speed ball แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่คิดว่ามันจะตีง่ายขนาดนี้คือมาลองทดสอบในการใช้งานนะครับ ง่ายมากจริงๆ เดี๋ยวถ้าจบจากแมตช์นี้ ต้องมีติดถุงแล้วครับ